อันนี้แก้วสารพัดนึกยายดาวก็งามแล้วนะคะ เพื่อนๆฟื้นมาแล้วค่ะ เป็นแก้วสารพัดนึกนะคะ สวยงามนะวันนี้ไม่ได้ พามาชมสวนนะคะ วันนี้พามาชมสวนไม่ได้ไลฟ์นะคะ เช้าๆค่ะเอาต้นไม้มาฝากทุกคนนะคะ อันนี้เอาความสบายตามาฝากนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นปลาเล็กๆนะคะ ดูลูกชายยายดาวเอาทั้งปลากัดปลาอะไรมาปล่อยใส่กันเต็มเลย สวยงามนะคะ ยายดาวก็กลัวมันจะกัดกันเนาะ สบายตานะคะ ปลาเงินปลาทองไม่มีออกก็อยู่ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตัวเล็กๆ นี่ก็จะเป็นนางไหมนะคะ กำลังแตกกอค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้จะเป็นแดงวัวนะคะ อันนี้อะไรเนาะ หลวงราชเสน่หานะคะอันนี้ก็จะเป็นชายชนค่ะกำลัง งามนะคะเพื่อนๆลุ้นนะคะว่าหัวจะโผล่ไหมโผล่มาแล้วนะคะ ชายชนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มิ่งมงคลนะคะอันนี้มิ่งมงคลค่ะ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆสวยค่ะ นี่ก็จะเป็นฮกหลงสวยๆนะคะ ดูใบนะคะดูใบ หันมานะคะ ใบสวยมากนะคะเนี่ย กำลังงามเลยนะคะ จะสีเขียวสีไม่เข้มนะคะฮกหลงเหมือนกันนะ
หาตลาดให้นะเด้อ
<laughs> เฮ็ดอย่าง
นี่เด้อ
สวยๆงามๆจ้า อันนี้ก็ขึ้นงามแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เขาเรียก เฮ้ยยายดาวลืมซื้อมันอะไรเนาะอะไรเนาะ อันนี้เป็นไก่ราชาวดีนะคะกำลังแตกหน่อขึ้นมาค่ะเนี่ย นี่เราก็ลุ้นว่ามันจะขึ้นไหมมันก็ขึ้นนะคะ อันนี้ก็ฮกหลงค่ะ นี่เศรษฐีเรือนทองนะคะ ก็ตัดนะคะ ตัดให้มันต่ำแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ วางสูงหน่อยกวนอิม อันนี้ก็จะเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะยายดาวใส่รวมกันนะคะ มีบอนสีนกกระทานะคะ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะดูหนอนกินนะคะ เหลือแต่ตอแหว่งเลยอันนี้เขาเรียก ทับทิมสยามนะคะ มันมีหลายอย่างหนอนก็กินกินกันไปนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่สวยค่ะ มันต้นเล็กนะคะ